ที่ชมฉันว่าสวยคนนั้นจะตาย
คุณคุณคุณคะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณคุณคุณอุ๊ยตายแล้วเนี่ย
ไป เป็นอะไรไหมครับ
ถ้าอย่าชมฉันสวย
ตายอะไรเหรอครับ
เออไม่มีอะไรค่ะ ถ้างั้นคุณไม่เป็นอะไร ฉันไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวครับ คุณจะเป็นแฟนกับผมไหมครับ
เป็นค่ะ แต่ว่าคุณห้ามชมฉันว่าน่ารักนะคะ เดี๋ยวฉันไปจะ เดี๋ยวฉันจะไปออธิบายอีกครั้งนะคะ
ด้วยอยู่ไหมครับ
เอ้า คุณอีกแล้วเหรอคะ
คุณลืมไปเหรอว่าคุณขอเป็นแฟนฉัน
ฉันไม่ได้ขอเป็นแฟนนะคะ คุณเป็นคนขอฉันเอง
คุณบอกว่าคุณตกลงเป็นแฟนฉันไง
อ๋อ ฉันจำได้แล้ว มีอะไรเหรอคะ
ผู้หญิงคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้เราจะไปเดทกันไหม
ไปค่ะ
เธอตอบเร็วจังเลยสงสัยเธอจะชอบฉันเปล่าเนี่ย
ซื้อค่ะซื้อค่ะ แต่อันนี้มันราคาแพงนะคะอันละห้าร้อยเลย
ไม่เป็นไรครับ ผมเป็นท่านประธานครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับมาเลือกกระเป๋าแบรนด์เนมนี่กระเป๋าแบรนด์เนมตัวนี้เป็นราคาหลักล้านเลย
อุ๊ย อยากได้ค่ะ อุ๊ย แต่ราคาหนึ่งพันเลยค่ะ
ไม่เป็นไรราคาห้าล้านยังซื้อได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ข้างนอกอากาศดีจังเลย ฉันน่าจะพาเธอคนนั้นมาดูจังเลย
นายแม่ค้าทำอะไรอยู่
พระอาทิตย์ก็สวย
ฉันรู้สึกว่ากระเป๋ามันเก่าแล้วค่ะ
ประกาศ ห้างสาขานี้ใกล้จะปิดแล้วนะครับ เวลาตีห้าห้าสิบห้ากำลังจะปิดแล้วนะครับสามสองหนึ่ง
ทีนี้ ไม่เป็นไร ฮัลโหล ฮัลโหล นี่คุณมาเร็วๆมาที่ห้าง เร็วเร็วเร็วได้ครับท่านประธาน
ถ้าใครที่ติดอยู่ในนี้ต้องรอถึงเช้า เอกเอก
ไป
ขอไปล้างหน้าก่อนได้ไหมคะ
ห้างเขายังไม่ได้คนเลยนะ เราไปถึงสวิตช์อันนี้ก่อนดีกว่า ห้างก็เปิดเลยตื้อตื้อห้างเปิดแล้ว
ไปล้างมือก่อน ล้างมือล้างหน้า
เดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อนนะครับ
อุ๊ยสกุชชี่ราคาห้าแสนเลยเหรอ อุ๊ยสโลมาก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 